สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่สุจะมาทำห่อหมกเห็ดฟางค่ะ วัตถุดิบมีไข่ไก่หนึ่งฟอง มีเห็ดฟางหนึ่ง หนึ่งร้อยกรัมนะคะ อันนี้ก็หนึ่งร้อยกรัมค่ะ เพราะว่ามันมีเหลืออยู่แค่นี้พี่สุใส่หมดเลยนะคะ แล้วก็ใบ กะหล่ำปีร้อยกรัม อ่า มะกรูดหั่นฝอยค่ะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดง แค่นี้ก็พอค่ะ อ่ากระชายสองราก อันนี้สำคัญนะคะ ถ้าไม่ใส่กระชายจะไม่เป็นห่อหมกนะคะ จะไม่หอม แล้วก็ใบโหระพา ถ้ามีเยอะจะลองแต่ใบโหระพาก็ได้ แต่อันนี้พี่สุมีเยอะแล้ว กำลังต้มน้ำไว้ค่ะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดนิดนึงจะเอาอันนี้ไปต้มก่อน แล้วก็เอาเห็ดไปต้มค่ะ แล้วเราจะมาคลุกเคล้ากัน ก็มีแป้งข้าวโพดนะคะ แป้งข้าวโพด <coughs> แล้วก็ อันนี้สามสิบกรัม น้ำพริกเจนะคะ น้ำพริกเจ มีเกลือค่ะ มีผงปรุงรส มีน้ำตาลปี๊บ แล้วมีกะทิ กะทิกล่องนี้เมื่อเช้านี้ใช้ไปร้อย มิลลิลิตร มันจะเหลือร้อยห้าสิบค่ะ ให้หมดกล่องไปเลย แล้วเดี๋ยวเราตักออกสักสองสามช้อนเพื่อที่จะเอาไว้หยอดหน้านิดนึง ก็นั่นเองค่ะ โอเค อันนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ที่สุเทหมด ก็เดี๋ยวเราจะตัก ออกเอาไว้ทำหยอดหน้านิดนึงอะค่ะ สัก สองช้อนก็พอ ค่ะ นิดเดียวค่ะ สองช้อนโต๊ะค่ะ เอาไว้หยอดหน้า เดี๋ยวเราก็ผสมแป้งข้าวโพดลงไปนิดนึงค่ะ ให้มันพอแข็งตัวนะคะ จะเยอะไปไหมเนี่ย เดี๋ยวลองดู ใส่ไปครึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวลองคนดูก่อน ว่าข้าวเหนียวพอไหม ถ้าครึ่งช้อนโต๊ะกับน้ำกับกะทิอันนั้น ถ้าพอดีก็โอเค ให้มันเหนียวเหนียวนิดนึงก็ใช้ได้แล้วค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราก็ได้แล้วค่ะ โอเค โอเค อันนี้ได้แล้วค่ะ ทีนี้เราจะมาตำกระชายนะคะ กระชาย กระชายสอง สองกิ่งอะค่ะ สอง สองเส้นนะคะ กระชายสองเส้น มันจะหอมตรงนี้ค่ะ ห่อหมกถ้าไม่มีกระชายนี่ก็จบเลย พริกแกงเจเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ไปตำด้วยกันหอมๆ ใส่ไปในกะทิเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพี่สุจะ เอาอันนี้ไปลวก ไปต้ม แป้งข้าวโพดค่ะ แป้งข้าวเจ้าก็ได้นะคะ พี่สุไม่ ไม่มีแป้งข้าวเจ้าค่ะ จะใช้แต่แป้งข้าวโพด ค่ะ ใส่แป้งข้าวโพดสองช้อนโต๊ะพูนๆ ทำจานชามเดียวก็พอค่ะ อ่า เราก็จะใส่ใบโหระพาลงไปค่ะ ใบโหระพา โอ้ย ใบโหระพาลองไปเลย แต่บางคนก็จะใช้ใบโหระพาบ้างใบ ถ้าบางคนเขาจะจัดกระทงเขาจะจัด บางคนก็ใบโหระพาใบยออย่างนี้ก็ใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวเราไปต้มเห็ดกันนิดนึงค่ะ จะวัดช้อน อ่า เอาช้อนนี้ จะวัดให้ดูนะคะ ถ้าไม่ใช้ช้อนนี้มันจะกะยาก เพราะว่าช้อนอันนี้มัน จะแบนไม่เท่ากันนะคะ เอาช้อนนี้มันจะใกล้เคียงกัน หนึ่งช้อนไปก่อนนะคะ ชิมก่อน น้ำตาลปี๊บ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลปี๊บครึ่งช้อนโต๊ะ ยังไม่ได้ใส่ผงปรุงรสเลยเมื่อกี้ ก็ใส่ผงปรุงรสออกไป ออกไปสักช้อนชาหนึ่งนะคะ ผงปรุงรส ใส่ไข่แล้วมันจะคาวแล้วเราไม่อยากจะชิมตอนที่ใส่ไข่ ค่ะ เราได้เห็ดมาแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ อ่ะ พี่สุหยิบไปไหนแล้ว ค่ะ เต้าหู้ขาวค่ะ เต้าหู้ไข่ ไม่ใช่เต้าหู้ขาว เต้าหู้ไข่ค่ะ เราใส่ลงไปค่ะ หนึ่งหลอด เพิ่มเนื้อให้เขาค่ะ ทีนึงเพราะว่าใส่อันนี้แล้ว ขออีกนิดนึงค่ะ ซีอิ๊ว ไม่ใช่อะไรนะซอสปรุงรสอีกนิดนึงค่ะ เพิ่มนิดนึงใส่เต้าหู้ไข่ลงไปแล้วมันจะ โอเคแล้วค่ะ พี่สุจะใส่ไข่ไก่ลงไป หนึ่งฟอง ค่ะ โอ้ได้เยอะขนาดนี้สงสัยจะได้สองถ้วยละมั้ง ใส่นี่ก่อนค่ะ ขออนุญาตใช้มือ ใส่สองชามอะค่ะ ชามหนึ่งน่าจะไม่ น่าจะล้นค่ะ ค่ะ งั้นพี่สูตรทำสองชามค่ะ เอาออกก่อน พยายามที่จะใส่ให้มันหมดไปชามเดียว ค่ะ ก็ใส่ใบยอ เอ้ย ไม่ใช่ใบโหระพาลองลงไปค่ะ นี่ถ้าได้ใบยอนี่สุดยอดเลย ค่ะ โอเค ค่ะพี่สุจะเอาอันนี้มานึ่งนะคะ ได้สองชาม ขี้เกียจเอาซึ้งลงมา เอานี่แหละค่ะ นึ่งง่ายๆ เอาง่ายๆเลย เอาสองชามนี้พอดี ค่ะ ปิดฝาค่ะ รอประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวดูเวลาค่ะ ประมาณ ยี่สิบ นาที เดี๋ยวเจอกันค่ะ ค่ะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้ว เรามาเปิดดูค่ะ โอ้ สวยงามอล่ามตาค่ะ เราหยอดกะทิลงไปค่ะ กะทิเนี่ยนะคะ ถ้าเราจะเอาข้นมากเราก็ผสมแป้งข้าวโพดลงไปเยอะหน่อย ค่ะ ใส่ไปให้เต็มที่เลย หมดเกลี้ยงพอดี โอ้ย ร้อนร้อน ค่ะ เราก็โปรย นี่ลงไปค่ะ ใบมะกรูด ตามชอบค่ะ ใบมะกรูดลงไป จากนั้นก็โรยพริกลงไปค่ะ น้ำขอให้ยังไม่หมดนะ <laughs> เขาไม่ได้เอาซึ้งลงมากลัวน้ำน้ำมันจะแห้ง ค่ะ ใส่ไปเยอะๆเลยค่ะ โอเคค่ะ อีกสักสิบนาทีค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันค่ะ โอเค สุกแล้วค่ะ ปิดไฟ ค่ะ ห่อหมกเห็ดฟางของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดติดตามกดกระดิ่งให้พิสุด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ